นะครับ อันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ ฟุตซอล รุ่น สิบสอง ปีนะครับทีมศรีธานีครับ เอส ที เอ็น ครับได้รับรางวัลชนะเลิศไป ถอดแมสก่อนฮะ
สีทีได้แต้ม
ท่านนายกย่อนิดนึงฮะย่อย่อนิดนึง ผู้ควบคุมนะครับอาจารย์โยคินใหญ่กระโทกฮะ เอาเร็ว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 ไปไปไป นะครับก็เป็นการแข่งขันที่ทางคณะผู้บริหารนะครับได้เล็งเห็นถึงน้องๆนะครับให้มาร่วมกิจกรรมในการแข่งขันรุ่น สิบสอง ปีไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ ก็มีทั้ง แปด ปี เก้า ปี สิบ ปีนะครับอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับท่านนายกอมรรัตน์ ปานเจริญศักดิ์นะครับท่านรองชัชดาเต็มเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาครับเรียนเชิญนะครับ เพราะว่าน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
สีทีได้แต้ม เทศบาลนี้ได้แต้ม
เลยเชิญครับเชิญผู้บริหารครับเชิญท่านนายกครับ เชิญท่านรองครับ เดี๋ยวอันนี้มอบ ทีมรองชนะเลิศอันดับสามนะครับ
กีฬาเทศบาลนี้ได้แต้ม
อ่ะอันนี้ครับ รองชนะเลิศอันดับสามครับ ได้แก่ทีมโกดังเสือครับแม่ เด็กๆนี่เล่นกันอย่างเต็มที่เลยครับ